กลับมาพูดคุยกันในรายการ KrobKrueng เรื่องสุขภาพนะคะ วันนี้นะคะ เรามีกูรูด้านความงามมานั่งอยู่กับเราเลยค่ะพี่ตั้มคะ
ครับผม
ยินดีต้อนรับนะคะ อาจารย์โอค่ะ อาจารย์พิมพ์ณิชา นวลมณีค่ะ สวัสดีค่ะอาจารย์ค่
สวัสดีค่
สวัสดีค
ะ
ะ
รับพี่โอครับ
วันนี้เราคุยกันเรื่องที่ห่างไกลตัวเรามากเลย <laughs> คุยเรื่องสาวหวานพี่โอค่ะต้องถาม
ต้องดึงไม้หมดครับ
<laughs> ต้องถามพี่โอว่าจริงๆแล้วใบหน้าของสาวๆเนี่ยมันดูมีหลายแบบเนาะบางคนเราเดินมาเรารู้เลยว่าคนนี้หน้านางอิจฉา เออคนนี้หน้านางเอกนะมดอยากรู้ว่ามันมีหลักการไหมคะ
อือหือ
ตามแบบตามทฤษฎีแล้วหรือตามวิชาการแล้วเนี่ยมันมีหลักการดูไหมว่าหน้าคนเนี้ยหวานคนเนี้ยไม่หวานดูยังไงอะพี่
เออถ้าดูยังไงส่วนใหญ่ก็ดูที่ตา
หรอ
ใช่
อ๋อไม่ให้ดูที่โครงหน้าด้วยตามาก่อน
ตาดุ ดุโครงหน้านี่มันแทบจะไม่เกี่ยวจริงไหมฮะคนนี้ตาดุเอ้ยทำไม
ตามาก่อน เหรอฮะ
หรอ
คนนี้ดุจัง
ตาตา
อ๋อ
มดสังเกตไหมตาจะแข็งใส่อย่างเงี้ยคือตาดุบางคนตาหวานเยิ้มเชีย
อ๋อ
คือไม่จำเป็นว่าตากลมหรือตาตี่ถูกไหมพี่ตาตี่ก็หวานได้ถูกไหม
อืม
จริงๆการการตาหวานเนี่ยสามารถแต่งได้หมด
อ๋อ
คือแปลว่ามันมีความรู้สึกดีครับพี่โอว่าโอเคเข้ามาเนี่ยไม่ว่าโครงหน้าเหลี่ยมไม่เหลี่ยมแหลมไม่แหลมเนี่ยแต่จะดุไม่ดุหรือว่าจะหวานไม่หวานเนี่ยคือดูตาความรู้สึก
ค่ะ ค่ะมันอยู่ที่ตา
อ
อืม
นะคะมาถึงคนตาแข็งๆน้องมดว่าไงคะดุไหมคะ
ืม ทั้งหมดเนี่ยคืออยู่ที่หนึ่งเป็นมาแบบนั้นกับสองแต่งให้มันเป็นแบบนั้นได้ถูกไหมพี่โอ
ครับ ครับ
บางคนหน้าบึ้งไม่ยิ้ม
อ่า
ครับ
ใช่ไหมคะตาสวยแต่ไม่ยิ้มเลยอย่างเงี้ย
ครับ
คือมันมันดูมันพูดยากอะตรงเนี้ยความหวานเนี่ยนะคะดูมันก็จะ
อืม
มันจะออกมา
องค์ประกอบรวม
อ
อื
ลักษณะท่าทาง
ืม
ม
หน้าตาอย่างเงี้ย
ครับ
ใช่ไหมคะมันจะดูรวมๆเออตาหวานนะ
ค่ะ
ครับ
อ่า
รูปหน้าสำคัญไหมมีส่วนค่ะส่วนใหญ่คนรูปหน้าไข่อย่างที่บอกนะคะรูปหน้าไข่จะดูใช่จะดูตาจะค่อนข้างหวานนิดนึงอะไรเงี้ยคือตาเขาคมชัด
ครับ ครับ แต่ดูออกมาแนวหวาน ครับ พี่โอครับ แล้วไม่ว่าจะตาดูดุหรือไม่ดุอย่างไรเนี่ยอยากจะออกมาให้ลูกหวานละอยากจะเป็นสาวสวยหวานเนี่ยแต่งได้ไหมครับ
ค่ะ ค่ะ ได้ค่ะแต่งได้ค่ะ
อืม
ถ้าแต่งได้ต้องเน้นที่ไหนพี่โอปากไหมคือคือในในส่วนตัวนะ
ก็ คือ ค่ะ
ถ้าหวานปุ๊บเนี่ยเอาสีชมพูสาดมาบนใบหน้าให้หมดเลย
เอาสีหวานๆมาลงใช่ไหม
ก็ เป็นงิ้วเลยสิคะบางทีชมพูชมพูเกินใช่ไหมคะ
เออคราวนี้ต้องถามว่าเราควรจะเน้นที่อวัยวะไหนเป็นพิพิเศษ
ครับ ครับ
อ้าวจริงอ่ะพี่
ส่วนไหนใช่ไหมคะ
เออ
ครับครับ
อวัยวะไหนบนใบหน้าเราติ่งไหน
ค่ะ ก็คือคือถ้าจะดูหวานเนี่ยนะคะมันองค์ประกอบคือตาแก้มปาก
ตาแก้มปาก
ใช่ค่ะเป็นโทน
ตาแก้มปาก
สีที่หวานคือสีอะไรคะมด
ชมพ
ชมพู
ชมูพูหรือไม่สีโทนอ่อนๆครับ
ก็สีผู้หญิงผู้หญิงใช่ค่ะมันจะทำให้รู้สึกว่าสดชื่นสดใส
อ
ดูมีน้ำมีนวลดูสุขภาพดีก็สีชมพูอะค่ะที่เขาเรียก
ื ม
ครับ
สีอื่นได้ไหมอ่ะ
ว่าเลือดฝาด สีดำได้ไหมคะ
ไม่ได้มาแต่แบบฟ้าอ่อนเงี้
อืม
ฟ้าอ่อน
ย
ฟ้าอ่อนมันก็ต้องมีชมพูเข้าไปผสม
สว่างสว่าง อืม
อ๋อ
ถูกไหมคะแก้มน้องมดจะปัดแก้มสีฟ้าไหมคะแต่งตาฟ้า
พูดง่ายมีชมพูเป็นเป็นโทนหลัก
เออไม่ได้ต้องมีชมพู
อืม
ชมพูอะค่ะ
ปากที่เห็นชมพูชัดๆเงี้ยหวานไหม
น้องมดว่าหวานไหมคะลิเก
หรือหวานไปไหม
เออคือบางคน
เออ
มันไม่ใช่หวานนะมันมันชมพูไปอ่ะมันจึง
ไม่รู้ไงพี่โอ
อ่าอ่า
ดูแรงไปอ่ะมันทำให้หน้าเราแบบอุ้ยแทนที่จะหวานมันกลับดูตลกไปอ่ะเพราะแก้มชมพูชมพูแดง
ครับ
ถ้าอ่ะถ้าเกิดอย่างนั้นมดเปรียบเทียบอย่างนี้ได้ไหมคะว่าจริงๆแล้วคนที่จะแต่งหน้าหวานคือแต่งอ่อนๆไม่ค่อยเห็นสีใช่
แดงอย่างเงี้ย
แต่ใช้โทนชมพู
ไหม
ไม่ค่อยเห็นสี
ใช่ไหมครับ
มันน่าจะแบบว่าให้มีสีแต่ว่าไม่ได้ว่าชัดเจนมาก
อ
อื
ให้ดู
ม
ืม
เหมือน นึกออกมันมีเลือดฝาดคือมีสีละเลื่อละเลื่อที่ใบหน้า
ครับ
ค่ะ
นะคะ มันดูเป็นผิวที่ดูใ
ครับ
แต่ไม่ชัด
สๆ อ่าไม่ใช่ชมพูเลยหรือไม่ใช่ว่าไม่มีเลย
ครับ
อ่
อื
นะคะปัด
ม
า
ให้มันดูเบา
ครับ
หวานหวาน
ๆนะคะ ดูออกมาด้วยตาเออมีความเป็นชมพูนิดๆนะคะ
อายแชโดว์อายแชโดว์นี่หวานหมดเลย
ก็ หวานไหมก็มีส่วนนิดหน่อยนะคะ แต่ว่าเราต้องเน้นความคมอย่าลืมว่าต้องมีความคม ถ้าชมพูอย่างเดียวเป็นไงคะ ตาบวม
อื
ครับ
ต่อให้คนมีชั้นตานะคะ
ม
แต่งชมพูแล้วไม่กรีดอะไรเลยสวยไหมคะ ไม่สวย
อืม
ครับ
นั่นแปลว่าขนตาต้องมาด้วยไหมพี่โอ
แน่นอนเลยค่ะ ขนตาเนี่ยทำให้ตาเราหวานหรือไม่หวานด้วยนะคะ
ครับ
หรอขนตาแบบไหนถึงจะเรียกว่าตาหวาน
ใช่ ขนตาที่เป็นช่อขึ้นมาสั้นยาว ดูหนาๆสั้นๆยาวๆ
มีมิติ
มีมิติเหมือนดูธรรมชาติ
ครับ
ดูหนาหนา
อื
อ่า บางทีก็นิยมขนตาเป็นช่อๆ
ม
อ
อ๋อ
อ่า แล้วแต่โครง
ลุกออกมาหวาน
ื
ตา
เลยนะนึกถึง
ม
ใช่ค่ะ
เหมือนในการ์ตูน
อ
ใช่ค่ะประมาณอย่างนั้น
ญี่ปุ่นอะไรอย่างเงี้ย
ขน่
า
ครับ
ตาแบบเรียงเส้นนะคะ สวย
ค่ะเมื่อกี้พี่โอบอกว่าต้องมีการกรีดตาพี่ตั้มกรีดตามันมีหลายแบบนะพี่
อืม ครับ ครับ
ๆค่ะ
ทำตาหวานเนี่ยมันมีแบบเฉพาะไหมคะว่าต้องกรีดแบบนี้เท่านั้น
คือ คำว่าหวานเนี่ยเราเน้นแค่ตาโครงตาให้ดูคมชัดเจน
ครับ
อืม
ส่วนเปลือกตาเราก็เน้นพวกอายแชโดว์
ครับ
นะคะ ไล่สีนะคะ การไล่สีทำให้ดูมีมิติ นะคะสีอ่อนกลางเข้ม
อืม
ใส่ชมพูนิดนึง ใส่พีชว่ากันไปนะคะ
อื
ครับ
เพราะ liner ที่กรีดควรกรีดแล้วอย่าไปลากหางยาว
ม
อามันจะดูอีกอารมณ์หนึ่ง
พอลากหางยาวมันทำให้ดูเฉี่ยวเห็นไหมคะที่เราบอกเปรี้ยวๆเฉี่ยวๆไอ้เส้น
ครับ
liner เนี่ยเป็นตัวบอก
อื
ครับ
นะคะอ่าความคมความเฉี่ยว
ม
ครับ
แต่หนาได้ไหม
หนาได้อยู่ที่เปลือกตา
อ
อื
อ่า ถ้า
ื
ม
เกิดตาแบบสมมติคนที่ตาชัดเจนอย่างมดเงี้ยไม่จำเป็นต้องหนามาก
ม ค่ะ
แต่ถ้าตาหลบใน หรือตาบวม
ตาแบบไหนพี่ตั้ม
อ่า ต้องกรีดหนาแม้กว่าจะเห็นเส้น
ต้องดึงออกมา
ดูคมใช่
อ่
ครับ
อันนี้อยู่ที่สภาพโครงตา
า
ครับ
ค่ะ
พี่โอครับ แล้วสีผิวล่ะครับ มีส่วนเกี่ยวไหมครับ
น่ะ
สี
สีผิว
พี่ตั้ม
ผิวเน้นแล้วมองไปที่มดเลยนะเนี่ยแล้วสีไหนฮะ
มีไหมถ้าว่าไป เออถ้าว่า ถ้าเราบอกว่ามี ถ้าบอกเราบอกว่ามีส่วนเนี่ย คนผิวเข้มก็ช้ำใจสิคะ
นั่นน่ะสิ
ฉันก็โอกาสที่เกิดมาฉันก็ไม่ได้หวานเลย
สีไหนแต่งได้แต่งไม่ได้
แล้วหลายคนนะคะ จะคิดว่าถ้าตัวเองผิวเข้มไม่กล้าแต่งชมพู
ใช่เพราะว่าหนูนะพี่ตั้มเอาจริงหนูรู้สึกว่าทาสีชมพูไปบนตัวหนูแล้วมันไม่เห็น
อ่า อ่า เขาคิดอย่างนั้น
น่าจะเห็นชัดนะคะ
ไม่คือเรารู้สึกว่าชมพูมันไปโดนดำกลืนอ่ะ
ครับ
แล้วเราก็จะรู้สึกไม่มั่นใจอ่ะพี่
จริงๆหลายคนคิดอย่างนั้นจริงอ่ะข้อสำคัญอยู่ที่ผิวอะค่ะถ้าผิวเข้มจะแต่งชมพูได้ไหมได้
ครับ ครับ ได้
เราเลือกโทนให้ไม่ใช่ว่าชมพูเป็นกลีบบัวบานเย็นอะไรขนาดนี้ไม่ใช่
อืม อ๋อชมพูมันก็มีหลายโทนอ่
อ่าใช่ชมพูมีหลายโทนแล้ว
ครับ
า
ก็อาจปรับให้เป็นสีแบบพีชน้ำตาลอมชมพูแบบนี้ให้เข้ากับผิวนะฮะไม่อย่างนั้นคนผิวเข้มก็เป็นเจ้าสาวไม่ได้สิคะ
ค่ะ อื ม ค่ะ
อืม
เอาแหมเจ้าสาวก็ไม่ต้องใส่สีชมพูก็ได้
แต่ส่วนใหญ่มันดูตาหวานขึ้นคือมีแสงออร่าชมพูสังเกตสมมติเจ้าสาวสีแดงสดมีไหมคะปาก
หนูว่าหนูจะทำนะ
เอาลองดูนะคะ
<laughs> ไม่หนูอยากทราบต่อค่ะพี่ว่าระหว่างคนผิวคล้ำนะคือผิวสองสีอย่างหนูเนี่ย
ครับ ก็หวานได้แหละอ่า
ค่ะ
หวานได้แหละแต่มันจะสวยเท่าคนขาวไหม
ครับผม อืม
มันก็ต้องทำความเข้าใจนิดนึงสวยเข้าไหมสวยคนละแบบ
สวยคนละแบบ
อ่า
อย่าไปบอกว่าคนดำไม่สวยคนขาวสวย
แต่สวยได้เอาละโอ้มดคดีใจมากเลยครับครับ
ช้ำใจแย่เลยถูกไหมคะ
เออ
ครับ
เพราะมันสวยคนละแบบเราจะเปรียบเทียบวัดกันไม่ได้คุณสวยแบบชมพูใสๆคุณปัดมาใสแต่เอาสีใสๆมาปัดให้คนเข้มได้ไหมไม่ได้คุณก็ต้องเป็นสวยแบบพีชพีช
ค่ะ อืม ไม่ได้
ไม่แมทกัน
อ่าอมส้มชมพู
เอาไปสีส้มเบรนแทน
ส้มเลยก็ไม่ได้ก็อมชมพูนิดนึงถูกไหมคะจากนั้น
อืม
ค่ะ
ดูแล้วมาวางอ้าวคุณก็หวานเหมือนกัน
ครับ
อ่า
สรุปสวยเหมือนกันจริงไหมคุณตั้ม
เรียกว่าหวานเหมือนกัน
อ่าหวานออกมาเหมือนกันสวยเหมือนกัน
เออ
ครับ
นะคะเพราะฉะนั้นได้ทุก
ค่ะ
ครับ
โทนสีแล้วค่ะ
แปลว่าแต่งเองได้
ได้ค่ะ
อืม
อืม
เทคนิคต้องมียังไงบ้างครับถ้าเกิดจะแต่งเองหรือแนะนำท่านผู้ชม
ก็จริงๆแล้วการแต่งตาหวานเนี่ยนะคะเออเราอาจจะแบบว่าเริ่มจากต้องเริ่มตั้งแต่พื้นฐาน
ครับผม
ใช่ไหมคะอ่าพื้นฐานของผิวปรับผิวให้ดูเนียนใส
อืม อืม ค่ะ
ครับ
นะคะดูใสนะคะเท่าที่เท่าที่ผิวเราสวยอ่ะพูดง่ายทำผิวเราสวยใช่
เท่าที่จะทำได้อะ
ครับผม
นะคะจากนั้นโครงคิ้ว
<laughs> ค่ะ
คิ้วเนี่ยอย่าให้มันเข้ม
อืม
อย่าให้มันดำแข็งให้เป็นเอ่อคิ้วเนี่ยให้เบรกเป็นน้ำตาลเบาๆ
อืม
อื
ครับ
ดูเป็นธรรมชาติ
มค่ะ
ครับ
อ่าส่วนเปลือกตานะคะเมื่อคิ้วแล้วมาเปลือกตาเปลือกตาแล้วก็จะใช้เป็นโทนน้ำตาลเป็นหลัก
อืม
นะคะอาจจะแตะเป็นสีพีชบ้างสำหรับเอ่อแสงที่ light มาจากใต้คิ้ว
ครับ
ใต้คิ้วมีไฮไลท์นะคะสีที่สองคือสี
ค่ะ อ่ะ
step ที่อาจจะเป็นโทนสีพีชอ่าหรือว่าสีอมชมพูนิดๆผสม
อืม
ครับ
จากนั้นก็เป็นน้ำตาล
อืม
อืม
นะฮะพอน้ำตาลเสร็จปั๊บเราก็มากรีด liner ด
อ
อื
ำเน้นควา
ื
ม
มคมของตา
ม
ครับ
นะคะคืออาจจะแต่งเป็นตากลมก็ได้ก็ดูหวานได้นะคะหรือ
ครับ
ค่ะ
จะแต่งเป็นตาแบบที่เป็น V shape
ค่ะ
ก็ได้
ก็หวานได้
อ่
ก็หวาน
เหมือนกัน
า
ได้เหมือนกัน
ครับ
อยู่ที่สีที่เราจะให้นะคะเพราะฉะนั้นนะคะตรงนี้นะคะน้องมดเราเอออย่าไปคำนึงถึงเรื่องผิวว่าคน
ค่ะ ค่ะ อ
ครับ
ดำไม่ได้
ืม
ได้หมดแหละ
อ่าลบไปเลยค่ะคนดำต้องแต่งส้มอย่างเดียวแต่งส้มอย่างเดียวแล้วคนผิวเข้มเนี่ยนะคะชอบใช้ลิปสติกสีเข้มๆมันยิ่งทำให้หน้าดู
ครับ
อืม
หมองพยายามให้ดูแบบสีสว่าง
อืม
อ
นะคะแต่ไม่ใช่สืว่าง
ครับ
ม
แป๋นคำว่าสว่างหมายความว่าโทนที่คุณใช้อาจจะเป็นส้มส้มออกเออน้ำตาลส้มส้มนิดๆอะไรอย่างเงี้ยใช่ให้มีสีหน่อยแต่ก็ไม่
ให้มันมีสีออกมาหน่อย
สว่าง
สดเกิน
อืม
กับเข้มไม่เหมือนกัน
ไป ใช่ค่ะ
ฟังอย่างนี้แล้วรู้สึกว่าการแต่งหน้าโทนหวานเนี่ยมันดูง่ายนะพี่ตั้ม
ครับ
ง่ายไหมพี่โอคือมันไม่ต้องเขาเรียกว่ามันไม่ต้องเยอะอ่ะ
ครับ
มันไม่ต้องเยอะมากคือเอาอ่อนๆเอาแบบธรรมชาติธรรมช
ไม่ต้องเยอะ
ค
าติ
ใช่ค่ะนะคะเป็น
รับ
เออ
ธรรมชาติธรรมชาติแล้วก็เลือกลิปสติกให้เข้ากับผิว
ค่ะ
ผิวหมายความว่าผิวผิวโทนที่เราต้องการแต่ง
ค่ะ
ครับ
นะคะ
น่าจะน่าน่าจะน่าจะง่ายคราวนี้ไปงานไหนได้บ้างนอกจากเจ้าสาว
ครับน่าจะโอเค ครับ การแต่งหน้าหวานๆอืม
ได้หมดเลยผู้หญิงผู้หญิงชอบคำเดียวคือหวาน
คงไม่ใช่ไปงานแต่งงานอย่างเดียวละครับ
หรอ เออมันมันไม่ไม่ไม่นับหนู
นอกจากน้องมดไม่ชอบเปรี้ยวจริงไหมผู้หญิงส่วนใหญ่ชอบนะสังเกตสิมดผลิตภัณฑ์ที่ทำมาเนี่ยอะไรก็เป็นชมพูอยู่ขายใครคะ
ครับ
ค่ะผู้หญิง
ผู้หญิงชอบไหมคะถือกระเป๋าตุ๊กตาชมพูหมดเลย
ชอบ
จะเป็น
ครับ
รองเท้ากระเป๋าใช่ไหมคะ
ลม
หวานนำ
ใช่หวานนำ
ครับ
จะเป็นลมเออ
ค่ะ
ครับ
นะคะเพราะฉะนั้นจริงๆแล้วเนี่ยสีหวานหวานเนี่ยนะคะมันเหมาะกับผู้หญิงแหละพูดง่ายๆ
ครับ
ไปได้ทุกงาน
แปลว่า
ใช่ค่ะทุก
เนาะ
เข้าเข้ากับทุกกาลเทศะ
งานค่ะอยู่ที่เราแต่ง ถ้าน้องมดจะไปทำงานอยากหวานน่ะอ่า
อ่า
ครับก็ได้
แมลงจะได้มาแบบว่าบินตอมนิดนึงอะไรเงี้ยเราก็ไม่ได้
อ่า
แมลงมีหลายแบบนะพี่
ใส่เยอะ
ไปเที่ยวก็หวานได้
นะคะเอาคิดเอานะคะทีนี้อ่ะเที่ยวเราก็หวานคม
<laughs> ค่ะ
ครับ
อยู่ที่การแต่งตัว
ครับ
ไลฟ์สไตล์ที่เราใช้
อ๋อ มันต้องแต่งตัวไป match กันเนาะไม่ใช่เซ็กซี่มากเลยนะแต่แต่งหน้า
ใช่
ครับ
หวานมากมันก็
ใส่เสื้อลายเสืออย่างเงี้ยแต่งหน้าหวานเข้ากันไหมคะ
ไม่ได้ละ
ใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นมันต้องอยู่ที่โทนของเสื้อผ้า
ไม่ได้ละ มูดต้องมูดเดียวกัน
การแต่งตัว
ครับ
หลายอย่าง
ผมอย่างเงี้ย
ครับ
มันจะมีหลายๆอย่างใช่
อ๋อผมด้วยเนาะพี่ตั้ม
อืมครับ
ค่ะ
นะคะ
นอกเหนือจากคำถามที่เราถามพี่โอไปแล้วเนี่ยนะคะยังมีคำถามจากคุณผู้ชมทางบ้านอีกค่ะคำถามแรกนะคะ
ครับ เชิญครับ
อายุสามสิบสองแล้วค่ะ
ครับ
ได้ยินว่าการแต่งหน้าหวานๆจะช่วยลดอายุได้ลงมาห้าปีจริงหรือเปล่าคะ
อืมน้อยหรือมากกว่านั้นหรือเปล่าครับ
หรอหน้าแอ้ขนาดนั้นเลย
สิบปีก็ได้นะคะ
สิบปี
ใช
หรอ
เล่ย
นะคะ
ครับผม
จริงๆแล้วเนี่ยเราการแต่งหวานเนี่ยนะคะ หวานเนี่ยที่น้องมดได้ยินเมื่อกี้คือมันต้องแต่งให้ดูเบาถูกไหมฮะทีนี้บาง
ครับ
ค่ะ
คนมีจุดบกพร่อง
อืม
อืม
อ่าเราก็อย่าไปเน้นในจุดบกพร่องให้มันมาก คือแก้ตรงนั้นซะ
อ
ครับ
ใช่ไหมฮะอ่าอะไรที่แบบว่ารู้สึกว่ามันทำให้เราด้อยอ่ะ
ื ม
ครับ
อืม
เราไปเน้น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 ทุกคนเน้นอย่าไปเน้น
อย่าไปเน้น
ครับ
ทำให้มันดูแบบว่าใสๆซอฟต์แต่ว่าแก้ตรงนั้นให้มันดูคมขึ้น
ลืมลืมมันไปซะ
ลืมไปนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยนะคะ
เออ
แปลว่าหลักการแต่งตอนนี้ถ้าแต่งได้ดีจริงๆแล้วเข้ากับกาลเทศะจริงๆเนี่ยอ่อน
อ่านะคะ
ลดอายุได้นะ
เยาว์ได้สิบปีเลย
ใช่ค่ะใช่ค่ะดูใสๆเพราะฉะนั้นการ
เออ
ครับ
แต่งหน้าใสๆเบาๆดูมีสุขภาพอ่าแก้มเป็นพวงชมพูมันก็จะดูใสดูเด็กขึ้น
อ่
ครับ
ใช่ไหมคะ
ครับผม
าค่ะ
อ่า
ได้ครับคำถามต่อมาครับพี่โอครับเอ่อคำถามจากคุณสุภาพสตรีนะครับบอกว่าดิฉันผิวคล้ำค่ะถ้าแต่งออกชมพูออกหวานหวานจะรอดไหมนี่แสดงว่าไม่มั่นใจนะครับเมื่อกี้ที่เราคุยกันเคยเห็นคนผิวคล้ำเมคอัพสีชมพูแล้วดูประหลาดแนะนำยังไงครับ
ชมพูที่บอกเมื่อกี้มีหลายสีไงคะ
ชมพูมีหลายโทนคุณผู้
หลายเฉด
อ่าหลายโทนหลายเฉดถ้าคุณเอาชมพูแบบสดๆกลีบบัว
ชมอ่า
ครับ
กับคนผิวเข้มยังไงคะมันตัดกัน
ไม่รอด
ไม่ละครับ
นะคะสีมันไม่เพราะชมพูคุณแต่งไม่ได้แต่คุณต้องลดความเป็นชมพูนั้นลง
ครับ
นะคะอาจจะผสมส้มนิดนึง
ค่ะ
ครับ
มันยังดูเป็นชมพูอยู่
อืม อ่
ครับ
นะหรือน้ำตาล
า
ครับ
นะคะใช้ได้ไหมได้ข้อสำคัญคือเอ่อถึงบอกว่าปรับพื้นผิวคนคนผิวเข้มไม่กล้าแต่งเพราะอะไรเพราะหนึ่งพื้นฐานผิวตัวเองเนี่ยชอบแต่งหน้าขาวไงอย่างที่น้องมดเคยพูด
ครับ เน้นขาวไว้ก่อนมันก็เลย
ใช่เพราะฉะนั้น
ใช
ดูแบบอาจจะ
ผิวจะต้อง
่
ไม่เข้ากัน
แต่งให้เป็นผิวอะรองพื้นให้ดูกลมกลืนสว่างกว่า
ครับ
ค่ะ
หน้าเรานิดหน่อยไม่ใช่ขาวลอยเกินเมื่อเราใส่สีแบบนี้ลงไปมันจะมันจะทำให้ผิวเราดูไบรท์และใสขึ้น
ครับ ครับ
อ่าเห็นไหมคะอาจารย์โอ
ดังนั้น
confirm
ใช่ขั้นแรกก็คือต้องบอกว่าท่านสุภาพสตรีเนี่ยมั่นใจได้ว่าไม่ว่าจะเป็นผิวไหนจะคล้ำหรือไม่คล้ำแต่งหวานได้
ค่ะ
ได้นะคะได้
นะครับ
ค่ะในช่วงหน้านะคะคุณผู้ชมจะกลับมาค่ะมาดูกันซิว่าเอ๊ะผลิตภัณฑ์ตัวไหนนะคะที่จะช่วยคุณผู้ชมเนี่ยเมคอัพหรือว่าแต่งหน้าแบบหวานๆได้ถึงใจค่ะช่วงนี้พักสักครู่ค่ะ
เดี๋ยวกลับมาครับ